จากที่มาของการรวมพลังพัฒนาจังหวัดขอนแก่นให้เป็นจังหวัดที่อยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันและพัฒนาก้าวไปสู่จังหวัดที่น่าอยู่ที่สุดในโลกนั้น คนขอนแก่นทุกครัวเรือนควรอยู่อย่างมีความสุข มีการช่วยเหลือเอื้ออาทรกันและกันดังคำที่ว่าคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันความสำเร็จเกิดขึ้นได้แน่นอนหากทุกภาคส่วนมีเป้าหมายเดียวกันที่จะช่วยกันสานฝันให้เป็นจริง ดังเช่นที่หมู่บ้านหลุมหินสื่อมวลชนนับเป็นผู้ที่มีบทบาทที่จะจุดประกายทางความคิดและกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนของสังคมเข้ามามีบทบาทร่วมกันทำให้สังคมของจังหวัดขอนแก่นเป็นสังคมที่น่าอยู่ร่วมกัน จากการวิเคราะห์และพูดคุยกับชาวบ้านถึงความเป็นมาของการตั้งรกรากถิ่นฐานในที่ดินแห่งนี้บ้านหลุมหิน ซึ่งเป็นหมู่บ้านชั่วคราวหมู่ 10 ตำบลหนองกุงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เป็นหมู่บ้านที่มีระยะห่างจากอำเภอน้ำพองเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้น ชาวบ้านที่นี่เป็นชาวบ้านที่มาจากหลายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ร่วมกันและตั้งถิ่นฐานมานานกว่า 50 ปีด้วยอาชีพแรกเริ่มจากการขุดหินขาย จนพื้นดินกลายเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ และเป็นบ่อน้ำที่ใช้ประทังชีวิตของคนในหมู่บ้านณ ปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น 58 หลังคาเรือน มีราษฎรทั้งผู้ใหญ่และเด็กราว 250 คน ใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากด้วยฐานะที่ยากจนทำให้ทราบถึงปัญหาและความต้องการพื้นฐาน โดยเฉพาะที่อยู่อาศัยที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นของตัวเองเนื่องจากที่ตั้งของหมู่บ้านเป็นพื้นที่ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.หลายคนไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน เด็กที่เกิดมาไม่มีใบแจ้งเกิดไม่มีผู้ใหญ่บ้านไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเอง และปัญหาใหญ่ที่สำคัญคือการขาดแคลนแหล่งน้ำหากต้องการใช้น้ำชาวบ้านหลุมหินส่วนใหญ่ซึ่งล้วนเป็นผู้สูงอายุต้องออกไปตักน้ำจากบ่อที่เกิดจากการขุดหินไปขายจนกลายเป็นบ่อพื้นที่บ่อเป็นที่ลาดชันชาวบ้านต้องอดทนซึ่งมีระยะห่างจากตัวหมู่บ้านราว1 กิโลเมตรถึงแม้ว่าจะต้องยากลำบากโดยเฉพาะการเข็นน้ำเพื่อนำมาใช้ดำรงชีวิตนี่คือที่มาที่ทำให้คณะสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่นได้เข้าไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการรวมพลังพัฒนาจังหวัดขอนแก่นให้เป็นจังหวัดที่อยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันและคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน จากการทำงานแบบมีส่วนร่วมของสื่อมวลชนแขนงต่างๆมีแนวทางการทำงานในทิศทางเดียวกันคือนำเสนอวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านและกรณีตัวอย่างของเด็กในหมู่บ้านที่มีความกตัญญูถึงแม้ว่าอายุจะเพียงน้อยนิดคือน้องบาสอายุ 13 ปีและน้องเบ้นอายุ 11 ปีที่เริ่มมีอาชีพตระเวนชกมวยมาตั้งแต่ชั้นป.1 เพื่อนำเงินมาเลี้ยงน้องและตายายที่ป่วยด้วยโรคถุงน้ำดีและโรคไมเกรนด้วยความแร้งแค้น พื้นฐานของครอบครัวที่ยากจนและสำนึกในความกตัญญูจึงทำให้เด็กทั้งสองคนต้องหารายได้จากการชกมวยทำให้ต้องขาดเรียนบ่อยครั้งผลการเรียนอยู่ในระดับตกต่ำ เรื่องราวของเด็กทั้งสองบาสและเบนถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงสื่อโทรทัศน์และสื่อหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ยังความทราบถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระองค์ทรงมีเมตตาต่อเด็กสองพี่น้องยอดกตัญญูจากหมู่บ้านหลุมหินหมู่10ตำบลหนองกุงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นพระองค์ทรงมีรับสั่งให้สำนักงานราชเลขาธิการนำพระประสงค์มาแจ้งยังจังหวัดขอนแก่นเพื่อหาทางช่วยเหลือหมู่บ้านหลุมหินและเด็กยอดกตัญญูสองพี่น้องข่าวนี้ยังความปลื้มปิติแก่ชาวหมู่บ้านหลุมหินและชาวจังหวัดขอนแก่นเป็นล้นพ้นณวันที่5เดือนกุมภาพันธ์ 2553 ที่ผ่านมานายปราโมทสัจรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนำคณะเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เดินทางไปตรวจเยี่ยมได้นำเงินพระราชทานไปให้ความช่วยเหลือพร้อมกับเข้าไปรับทราบปัญหาต่างๆเพื่อขยายผลสู่การช่วยเหลือและดูแลพวกเขาเหล่านั้นให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น